อาหารเย็นวันนี้ค่ะทุกคน สามีเสิร์ฟ หลังจากฆ่ากันแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน ก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามารับชมรับฟังคลิปของ Wilaiguyนะคะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆ สภาพหน้าตาก็จะซูบจะโทรมเลยนะคะ เพราะว่าทำงานหนักค่ะทุกคน แล้วก็พักผ่อนหน่อยค่ะ ก็เลยแบบโทรมๆแน่ มื้อนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังปานใดในงานบ้านงานเรือน อยากพักผ่อนหลายๆค่ะ คุยโทรศัพท์เบิดมื้อ ทั้งคุยนำแม่ ปานแต่อะหยัง เขาเรียกว่าหยัง โอเปอเรเตอร์บ่ รับโทรศัพท์ โทรหมดมื้อซี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหยุด แล้วก็เลยมาทำคลิปแหน่จักหน่อย ก็หยุด 2 มื้อค่ะ เฮ็ดงานมาหลายมื้อ ก็ดีใจ ทีแรกว่าจะไปโรงพยาบาล ก็เลยคุณหมอบ่มีเตียงให้ ก็ได้ยกเลิก ก็ว่าดีใจบ่ ก็มีพี่ๆเพิ่น มีพี่คนหนึ่งเพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็มาคอมเมนต์ แบบคือเพิ่นเป็นห่วงจั่งซี้แหละค่ะว่า อย่าเพิ่งดีใจเด้อที่ว่าเฮาถูกยกเลิก เพราะว่าเฮาเป็นหยังข้างใน มันเป็นหยังมาแล้วจะยากอะ ประมาณนี้นะคะ มันแม่น มันแม่น แม่น Wilaiguyก็ คุณหมอก็โทรมาเมื่อวานอีก ก็นัดว่าวันจันทร์ให้ไปโรงพยาบาลแต่เช้าค่ะ ก็เลย เออ โอเค เมื่อวาน Wilaiguyก็ไปทำงาน คุณหมอโทรมาจากโรงพยาบาลก็บ่ได้รับโทรศัพท์ เพราะเวลา Wilaiguyทำงาน Wilaiguyจะบ่ถือโทรศัพท์ไปนำจั่งซี้นะคะ ก็เลยบ่ได้รับ แล้วทีนี้ก็มี เพิ่นก็มีเบอร์สามี เพิ่นก็ได้โทรมาบอกสามีไว้ว่า เออ นัดว่าวันจันทร์ให้ไปแต่เช้า โอ้ ลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ คุยโทรศัพท์เบิดมื้อจนลูกสาวกลับมาจากโรงเรียน คุณสามีก็ต้มซุป มื้อนี้ว่าสิมาเว้า ฮัลโหล How much money you take, Kyra, this morning? โอเค อันสามีก็ทำซุปไว้ ทีแรกว่าจะมาตำแตงตำส้ม ก็เลยมาเห็นเพิ่นเฮ็ดซุป ก็เลยกินหยังฮ้อนๆดีกว่าอุ่นๆ อากาศหนาวนำค่ะ Wilaiguyก็ยังบ่ทันได้ไปถอนยงถอนหญ้าหน้าบ้าน มันเป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้ใหญ่ๆ ดอกไม้ต้นสูง แล้วทีนี้ก็ Wilaiguyก็บ่อยากตัดลง จนเพิ่นตายแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ดอกไม้น่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปถอนแป๊บเดียวก็ออกหมดจั่งซี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจักหน่อยก่อน มื้อนี้ก็ลม ทั้งลมทั้งฝน ก็เป็นจั่งซี้ค่ะทุกคน มื้อนี้ Wilaiguyก็จะมาเว้าพื้นสามีอีกค่ะ โอ้ยเนาะ รับ เขาเรียกว่า รับโชคปีใหม่ รับโชคปีใหม่ บ่มีหยังดอกค่ะ เอาอีกปัญหาชีวิตเรื่องเมื่อวานนี่ก็หนัก หนักอีหลี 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 จน Wilaiguy แบบระเบิด ระเบิดเลย แบบระบายเต็มที่เลย ระบายเต็มที่เลย อึดอัดมาก Wilaiguy อึดอัดมากที่บางเทื่อเนาะ ชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย ไอ้ตอนเฮาฮักกันใหม่ๆนั่นฮักปานสิเลียตูดกัน เอาเว้าซื่อๆซะ ฮักกันหลายแม่นบ่คะ คู่ใดก็คู่นั้นแม่นบ่ พอเริ่มฮักกันใหม่ๆ เอ้า ห่างกันบ่ได้เด้อ สิอยู่นำกันโน่นนี่นั่น เว้าถึงว่าสามี Wilaiguy เพิ่นก็เว้าถึงว่าเพิ่นเอาใจอิหยังก็ดีอยู่ แต่บางเทื่อเพิ่นคือใส่อารมณ์แหน่ซี้นะคะ เว้าหยังมาก็จะอารมณ์ฮ้ายแหน่จักหน่อย อารมณ์แบบขึ้นเสียง บ่ฮ้ายดอก บ่ถึงกับขั้นโวยวาย แต่จะใส่เสียงสองประมาณนี้นะ แต่เพราะความที่บางเทื่อ Wilaiguy จะเป็นคนที่ถ้าบ่หนักหนา Wilaiguy จะบ่เป็นคนบ่ลำหลีลำไรนะคะ ถ้าบ่อีหลีอีหลอ คือเรื่องงานบอกงานบ้าน ถ้าบ่หนักหนาอีหลี Wilaiguy ก็จะบ่จ่มบ่เว้า คือเฮ็ดได้ ตัวเองเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ประมาณนี้ จนสุดๆแล้วก็จั่งสิปากแหน่ว่า เออ อีหยังนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาบอกหลายเทื่อ บอกหลายเทื่อแล้วก็คือเก่า ก็เลยจะเป็นแบบว่าปล่อยๆไป มันเหนื่อยตัวเองนะคะทุกคน บ่แม่นว่าบ่อยากบอกได้ บ่อยากเว้า เว้าทุกมื้อ เว้าทุกมื้อ แต่เพราะความที่เฮาเว้าไปก็เหนื่อยตัวเอง ไผเป็นแหน่ ไผเป็นแหน่แบบนี้ โอ้ย เมื่อวานก็เลยระเบิด ระเบิดระบายแบบว่า เออ เป็นหยัง เวลาเจ้าบ่เข้าใจดอก บ่เข้าใจ เว้าทุกอย่างค่ะทุกคน เว้าทุกอย่าง เว้าทุกอย่างว่า Wilaiguy ก็เมื่อยนะ เมื่อยนะ ทำงานเมื่อย ไสกลับมาเฮือนก็ต้องมาซักผงซักผ้า เฮ็ดงานเฮือน ว่า Wilaiguy เฮ็ดมากบ่ในงานบ้านก็บ่ได้เฮ็ดหนักๆ ก็เก็บๆ นี่แหละค่ะ เก็บๆ เล็กๆ น้อยๆ เฮ็ดแหน่ ล้างจงล้างจาน ก็บ่ได้หนักหนา ก็สามีเพิ่นก็ซอยเฮ็ดกับข้าวนู่นนี่นั่น คือเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นล่ะค่ะ แล้วก็ลูกๆ เนาะ เด็กๆ แต่กับ Wilaiguy ก็ Wilaiguy ก็จะกินอาหาร Wilaiguy Wilaiguy ก็เลยต้องเฮ็ดเองจั่งซี้นะคะ นอกเสียจากบางเทื่อถ้าอาหารที่เพิ่นเฮ็ดมันหลายแหน่ มันพอสำหรับคนสี่คน Wilaiguy ก็จะบ่เฮ็ดอาหารตัวเอง เพิ่นก็มีข้อดีของเพิ่นอยู่ แต่บางเทื่อเนาะ การที่ว่า Wilaiguy เฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานเหนื่อย เฮาก็อยากพักผ่อนสมอง บ่อยากคิดเรื่องเครียด บางเทื่อก็มีหยังที่แบบเข้ามาให้มันมีปัญหา บางเทื่อเฮาก็ต้องเว้า เว้าแหน่จั่งซี้นะคะ เงียบหลายก็บางเทื่อเพิ่นก็จะบ่เข้าใจว่าเฮาเฮ็ดได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างงานนี่เฮาเฮ็ดได้นะ งานบ้านเฮาเฮ็ดได้นะ เฮาก็ปล่อยๆไป แต่กลับกลายเพิ่นจะแนมเบิ่งว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ แนมเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดได้ บ่เป็นหยัง แต่เฮานี่เหนื่อย เหนื่อยเฮาก็บ่ปาก ป่วยเฮาก็บ่ค่อยเว้า นอกเสียจากหนักหนาอีหลีถึงสิเว้าจั่งซี้นะคะ จนบางเทื่อสามีก็เว้าอยู่ว่า เจ้าป่วยเป็นหยังเจ้าคือบ่บอก เจ้าคือบ่เว้า เอ้า เป็นหยังข้อยต้องเว้า ป่วยเดี๋ยวมันก็เซาเอง คันมันบ่หนักหนาเดี๋ยวมันก็เซาเอง แม่นบ่คะ อันนี้คือความคิด Wilaiguy เนาะ เพราะว่า Wilaiguy ก็เป็นจั่งซั้น เฮาฮู้อยู่ว่า เฮาฮู้โตเฮาเองอยู่ว่า เฮาเป็นหนักขนาดใด เฮาพอทนได้บ่ คันมื้อใดที่ป่วยมากๆ ถึงขั้นทนบ่ได้ นั่นแหละ Wilaiguy ถึงจะบอกว่า ไป ส่งไปโรงพยาบาลแหน่ ทนบ่ได้แล้ว ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งแหละค่ะ ที่ Wilaiguy ไปทำงานแล้วก็ Wilaiguy ทนบ่ได้อีหลี นั่นแหละคือ Wilaiguy จั่งบอก บอกจั่งซั้นก็ Wilaiguy ก็สิบ่เว้า คือเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เหนื่อยก็พักจั่งซี้นะคะทุกคน เหนื่อยก็นอน นอนพัก พอมีแฮงก็เฮ็ดต่อจั่งซี้นะ นั่นแหละ Wilaiguy คิดว่าไผที่เป็นเมียฝรั่งหลายๆ คนก็คือสิเป็นคือกัน หลายคนนี่เก่งกว่า Wilaiguy หลาย เว้าถึงว่า นี่แหละ ถึงว่าหลายคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนาะ มาอยู่ต่างประเทศ เฮาพยายามจะหาเงิน หาเงิน เก็บเงินเสร็จแล้ว เฮาก็คิดว่าเฮาจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ บ่ได้เว้าถึงทุกคน ก็มีที่ Wilaiguy รู้จักหลายคนเขาก็บ่ได้คิดว่าอยากไปอยู่เมืองไทยก็มี แต่ส่วนของ Wilaiguy นี่ Wilaiguy คิดว่า Wilaiguy อยากหาเงินหลายๆ ใช้ในครอบครัวนำ เว้าถึงว่าให้มันหลายแฮงมันก็คือสิบ่มี มันก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บสะสมเล็กผสมน้อย หาเฮ็ดยูทูบไปแหน่ สิ่งใดที่เฮาสามารถหาเงินได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ ตอนนี้เนาะ ใช้ติ๊กตงติ๊กต็อก แต่ว่าติ๊กต็อก Wilaiguy ก็ยังบ่ทันถนัด เว้าถึงว่าคลิปเนี่ยมันก็สั้นๆ ได้ เดี๋ยว Wilaiguy ก็สิสรรหาเฮ็ดอยู่ประมาณนั้นเนาะ มันก็มีหลายทางค่ะทุกคน แล้วก็เว้าถึงว่า สิไปเว้าว่า โอ้ คนเมืองไทยขี้คร้าน บางเทื่อมันก็เว้าบ่ได้ดอกค่ะ บางเทื่อเขาพยายามจะหา แต่มันหาบ่ได้ เว้าง่ายซะ คนอยู่ต่างประเทศนี่ เฮาขยัน เฮาก็มีทางหา ไปเฮ็ดงานนี่บ่จักมื้อก็ได้เงิน แต่ค่าใช้จ่ายก็หลายคือกัน แต่ว่าเฮาก็ยังได้มีเงินเก็บเงินหยังแนวเนาะ ซอยๆ กันไปกับในครอบครัวนั่นแหละค่ะ มันก็บ่ใช่เรื่องง่ายในการใช้ชีวิตคู่ โอ้ย บ้านแตก บ้านแตก นั่นแหละ เอาจนว่าเมื่อวานนี้ Wilaiguy ก็เว้าหมดเปลือกแล้วว่า Wilaiguy ก็เหนื่อย ใส่อากงอากาศแน่ Wilaiguy ต้องทน ขนาดโตเจ้าเองเจ้ายังบ่อยากอยู่ และภาษาหยังข่อยต้องมาทนกับอากาศที่เฮาบ่เคยได้เจอจั่งซี้นะคะทุกคน ต้องมาทนกับอากาศ ต้องมาเจอกับคนที่เว้าภาษาที่บ่แม่นภาษาบ้านเฮา บ่แม่นภาษาที่เฮาถนัด แต่เฮาก็เว้าไป เว้าไป ขอให้สื่อสารได้ ขอให้เข้าใจ ก็เว้าไป บ่ต้องอายในการที่สิสื่อสารเนาะค่ะ บ่ต้องอาย เขาบ่หัวเฮาดอก ก็มีหัว แต่ Wilaiguy ก็บ่ได้สนใจนะ บางเทื่อเขาก็หัว แต่เขาก็จะบอกเฮาว่าเว้าจั่งใดจั่งซี้นะคะ เขาก็บ่ได้หัวจนถึงแบบน่าเกลียด แต่เขาก็จะเป็นแบบว่า หัวว่าเฮาเว้าบ่ถูก เว้าตลกประมาณนี้นะ เขาก็จะบอกว่า อันนี้นะ Wilaiguy ก็จะถามว่าคือหยัง คือหยังแบบนี้นะ Wilaiguy ก็จะถามแบบนั้น นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ แต่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเม้ามอยกันส่ำนี้นะคะ มาเว้าพื้นผัวฝรั่งอีกแหละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย